สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธ ทั้งวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันพุธ พุธกลางวัน พุธกลางคืนดูได้เช่นกันนะคะ ดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์แรกของเดือนกุมภานี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เดือนที่สองของปีกันแล้วนะ คนวันพุธเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจได้นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ก่อนอื่นก็ต้องพูดนั่นแหละนะ ว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนวันพุธส้มมะขอความเมตตากรุณาช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้ส้มมะด้วยคนละหนึ่งแชร์ ใครที่เข้ามาดูใหม่สามารถกดติดตามช่องนี้กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ทำให้ฟรีเจอกันทุกๆสัปดาห์ ฟังเพื่อเป็นแนวทางสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะแต่ถ้าใครอยากเปิดไพ่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัว แนะนำว่าให้ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์แล้วส่งข้อความมาในเพจได้เลย รายละเอียดอยู่ในกล่องข้อความเริ่มต้น สาม คำถาม ห้าสิบเก้า บาท ดวงความรักเน้นๆ สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็อยู่ตรงนี้อยู่เป็นกำลังใจให้สำหรับคนวันพุธเนาะ สัปดาห์ที่แล้วจริงๆแล้วดวงดี แต่พอมาสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีปัญหาหรือมันมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ห้าไม้เท้ามากับเด็กถือดาบแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกับคนวันพุธเลยก็คือ อย่าหัวร้อนเด็ดขาด จำไว้เลยว่าอย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นไพ่เด็กดื้อ เด็กดื้อพูดอะไรก็ไม่มีใครฟัง หรือตัวเราเองดื้อรั้นไม่ฟังใคร ความหัวดื้อหัวรั้นตรงนี้เนี่ยแหละที่มันจะเป็นประเด็นปัญหา มันเหมือนว่าต่างคนต่างไม่ยอมกัน คุณก็ไม่ยอมฟังเขา เขาก็ไม่ยอมฟังคุณ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในที่ทำงาน ใครก็ตาม ที่หนึ่ง เขาไม่ชอบคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สอง คนที่เขาทัศนคติไม่ตรงกับคุณ พูดง่ายๆว่ามันคอมเมนต์กัน มันอคติกัน แล้วคิดคนละอย่าง ให้พยายามอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ ห้าไม้เท้าเนี่ยเอาไม้มาฟาดฟันกัน ต่างคนต่างสาดสี ต่างคนต่างสาดโคลนใส่กัน ส้มมะบอกเลยว่าการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีในสัปดาห์นี้คือสิ่งที่ดีที่สุด จงท่องไว้เลยค่ะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง แล้วยิ่งการที่เราเนี่ยพูดกับคนที่ทัศนคติไม่ตรงกับเรา พูดไปก็มีแต่ปัญหาท้ายที่สุดก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรขึ้นมา หรือท้ายที่สุดอ่ะก็ไม่ได้มี ใครช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือเราเลยนะ กับอีกอันหนึ่งคือความดื้อของตัวคุณเอง ความดื้อของคุณระมัดระวังว่าใครมาบอกมาเตือนอะไรแล้วคุณไม่ยอมไม่ยอมเชื่อฟังหรือไม่ยอมเปิดใจด้วยอีโก้ด้วยอคติหรือด้วยความเชื่อมั่นอะไรผิดๆในตัวคุณ อาจจะทำให้สร้างปัญหา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางครั้งเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่น่ารัก หรือเป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะ ให้เตือนตรงนี้ให้ดี ส่วนในเรื่องของการงานสำหรับใครที่ยังไม่ได้งานไม่ต้องรีบร้อน ขอให้อดทน ขอให้พยายาม ปัญหามันเยอะ อุปสรรคมันเยอะ หรือบางทีคู่แข่งมันเยอะ คุณมีเกณฑ์จะได้งานแน่นอน ขอแค่คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ ส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ไพ่ The Moon มากับ The Death แบบเนี้ย The Moon กับ The Death หมายถึงการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่สำเร็จสมหวังดังใจ แต่ตอนนี้ใครที่มันมีปัญหาความเครียดหรือปัญหาเก่าๆในที่ทำงานน่ะ อยู่กับปัจจุบันเนาะ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องวิตกกังวลมาก โดยเฉพาะคนวันพุธที่ชอบย้ำคิดย้ำทำ คิดแล้วคิดอีก คิดมากก็ปวดหัว พอคิดมากปวดหัวปุ๊บวิตกกังวล จะได้ไหม จะสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นความเครียดความกังวลมันทำให้คุณทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วกลัวไปเสียทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงเชื่อว่าให้ตั้งสติแล้วพร้อมที่จะเผชิญหน้าแก้ไขปัญหา The Death เนี่ยอะไรที่มันคาราคาซังอยู่ มีเกณฑ์จะจบจะสิ้น มีเกณฑ์จะเคลียร์ได้นะ ส่วนใคร ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือเรื่องเงินเงินทองทอง ระมัดระวังเรื่องเสียเงิน หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ถูกกล่าวหาเรื่องเงินเรื่องทอง ไอ้เรื่องของการถูกกล่าวหาเรื่องเงินเรื่องทองบางครั้งเนี่ยตรวจเช็คเงินให้ดีๆ นับเงินให้ดีๆ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา โดยเฉพาะพนักงานธุรการ พนักงานการเงิน หรือพวกที่ทำงานธนาคารทั้งหลายทั้งปวง ส้มมาไม่อยากให้คุณถูกกล่าวหาเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรอาจจะต้องรอบคอบเรื่องเงินเรื่องทองให้มากกว่านี้ ส่วนใคร ที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของพนักงาน เพราะว่ามันจะทำให้เป็นปัญหายุ่งเหยิง อย่าไว้ใจลูกน้องมากเกินไป ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาตามมามากกว่านี้ แล้วใครที่มีพฤติกรรมการใช้เงินที่ค่อนข้างที่จะสุรุ่ยสุร่าย หรือบางครั้งเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป อยากกินอะไรก็กิน อยากใช้อะไรก็ใช้ เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็น เงินมันจะช็อตโดยใช่เหตุ หรือบางทีน่ะมันเกิดความเครียด ตอนคุณใช้เงิน ตอนคุณมีเงินช่วงต้นเดือนน่ะ ใช้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยมาก อันนี้ต้องบอกต้องเตือนคนวันพุธเลยขออนุญาตพูดแรงๆนะคะ ช่วงต้นเดือนน่ะใช้เงินตามใจฉัน แต่พอช่วงปลายเดือนมาโอ้โหเครียดละ จะเอาเงินไหนจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ารถค่าบ้าน คือสารพัดสิ่ง คุณจะมาใช้ชีวิตแบบเด็กๆไม่ได้แล้วนะคะ คนวันพุธ กรุณาวางแผนการเงินให้ดี ถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาเนาะ แต่บางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าเสียเงินไปกับเรื่องของความเจ็บป่วย หรือเสียเงินไปกับเรื่องของการเข้าโรงพยาบาล หรือบุตรบริวารต่างๆ มีเกณฑ์ว่าจะเจ็บป่วยแล้วได้ไปหาหมอเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ จริงๆแล้วสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดี ไมเกรนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุด ความคิดความเครียดความวิตกกังวลทำให้คุณคิดมากเครียดย้ำคิดย้ำทำระมัดระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ กับอีกอันนึงก็คือในเรื่องของเนื้องอกหรือซีสต์พวกอวัยวะภายในที่เรามองไม่เห็นน่ะอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรนู่นนี่นะ หรืออย่าเพิ่งวิตกเกินไปว่าคืออย่าอะไรที่มันเวอร์เกินไป ให้ไปตรวจซะ The Death เนี่ยมีเกณฑ์จะเข้าโรงพยาบาล อาจจะไม่ได้ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ไปตรวจเนื้องอกไปตรวจซีสต์บ้างก็ดี ส่วนใครที่มีปัญหาไอ้โรคเรื้อรังต่างๆ เป็นแล้วก็หาย เป็นแล้วก็หาย เป็นแล้วหายแล้วกลับมาเป็นใหม่ หรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ทั้งหลายทั้งปวง พยายามดูแลสุขภาพให้ดี แล้วคนวันพุธที่รู้ตัวเองนะว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ขอร้องเถอะอย่าดื้อ ความดื้อรั้นของคนวันพุธเนี่ยสร้างปัญหาให้กับตัวเองมาหลายรอบแล้วรอบนี้เรื่องสุขภาพนะขอว่าอย่าดื้อ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอย่าให้ความใจร้อนหรืออย่าให้ความดื้อรั้นสร้างปัญหาแล้วอย่าให้มันมีปัญหาทะเลาะกับใครแค่นั้น สัปดาห์นี้เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วมันจะส่งผลดีกับตัวเรา เรื่องความรักก็เหมือนกัน ความรักเนี่ย ทัศนคติไม่ตรงกันตลอด บางครั้งคุณกับคู่เนี่ยทำไมจ้องแต่จะเอาชนะกันตลอดเลยอะทำไมต่างคนต่างไม่ยอมกัน บางคู่ก็โอ้โหพ่อแง่แม่งอนจ้องจะเถียงจ้องจะชนะ หรือบางคู่บางกรณีเนี่ยมีเกณฑ์ว่ามีปัญหาระหองระแหงกันแล้วรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ ใครที่อยากหย่าร้างมีเกณฑ์จะได้หย่ามีเกณฑ์จะได้จบสำเร็จสมหวังดังใจนะ อยากเลิกอยากหย่ามีเกณฑ์จะได้หย่า อาจจะด้วยความโมโหร้อนใจร้อนหรืออะไรบางอย่างแล้วก็ทัศนคติมันไม่ตรงกันด้วยจำเป็นต้องจบ หรือบางคู่บางกรณีมันมีเรื่องของความนอกใจความไม่ใส่ใจซึ่งกันและกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเครียดกังวลมันเป็นความทุกข์บรรยากาศมันเศร้ามันอึมครึมอ่ะเอาเป็นว่าอะไรจบได้ก็จบเลิกก็เลิกถ้ามันไม่ดีก็หาใหม่คิดแค่นี้ ส่วนคนโสดทุกกรณี ช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ หรือเป็นคนที่ทัศนคติไม่ได้ตรงกับคุณน่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา เรื่องของความรักเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลยสำหรับคนโสด แล้วนิสัยของคนวันพุธช่วงนี้บางทีมันเข้ากับคนอื่นได้ยาก ทำใจในเรื่องของความรัก แล้วเอาเวลาไปดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองนะ หนึ่ง แล้วเอาเวลาเนี่ยไปแก้ปัญหาหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการเรื่องงานคือสิ่งที่ต้องโฟกัส จริงๆแล้วสำหรับคนโสดเรื่องความรักไม่โดดเด่นนะ ส่วนการทำบุญ ทำบุญในระยะนี้เนี่ยจะปล่อยปลาก็ได้ ทำบุญกับสุนัขเร่ร่อนจรจัดก็ได้ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์การพยาบาลก็ได้เสริมดวงตรงนี้ หรือใครช่วงนี้เนี่ยแก้เคล็ดไปเลย แก้เคล็ดด้วยการเข้าโรงพยาบาล เข้าไปทำบุญ เข้าไปหาหมอหรืออะไรแบบเนี้ย แต่มันมีเกณฑ์ว่าจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล ก็อย่าลืมทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ หรือความเป็นความตายเสริมดวงนะ สัปดาห์นี้เตือนอย่างเดียว อย่าใจร้อนกับทุกๆเรื่อง และอย่าให้ความดื้อรั้นของคุณสร้างปัญหา นอกนั้นส้มมะคิดว่าไม่มีอะไรน่าห่วง ใจเย็นๆ ตั้งสติ เผชิญหน้ากับทุกๆเรื่องด้วยสติ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ